ผู้กองปูเค็มถูกกระทืบน่วม หลังโผล่ไลฟ์บุกจับตู้สล็อตที่ฉะเชิงเทรา ร้อยเอกทรงกลดชื่นชูผล หรือผู้กองปูเค็ม นักเคลื่อนไหวทางการเมืองชื่อดัง ถูกทำร้ายร่างกายจนใบหน้าบวมชา ตาปิดอาบเลือด หลังไลฟ์ผ่าน เฟซบุ๊ก ส่วนตัว ชื่อผู้กองปูเค็ม นำทีมงานไปยังจุดจอดรถประจำทาง ท่ารถศูนย์การค้าสิริพนม หรือตลาดโต้รุ่ง ถนนสาย สามศูนย์สี่ ฉะเชิงเทรากบินบุรี โดยขณะที่ผู้กองปูเค็มไลฟ์ เฟซบุ๊ก อยู่นั้น พบว่ามีชาวบ้านกำลังเล่นตู้สล็อตสองตู้ บริเวณหน้าจุดจำหน่ายตั๋วโดยสารอย่างโจ๋งครึ่ม โดยก่อนเกิดเหตุ ผู้กองปูเค็มได้นำทีมงานไปยังจุดจอดรถดังกล่าว และได้ เฟซบุ๊ก ไลฟ์ระหว่างที่ชาวบ้านกำลังเล่นตู้สล็อต จากนั้นผู้กองปูเค็มได้โทรแจ้งตำรวจ โดยมีตำรวจเจ็ดนายเข้ามาตรวจสอบ โดยระหว่างนั้นผู้กองปูเค็มได้ เฟซบุ๊ก ไลฟ์ตลอดเวลา และโพสต์คลิปลง เฟซบุ๊ก ส่วนตัว ทั้งนี้ในช่วงท้ายของการไลฟ์สด ผู้กองปูเค็มได้ชวนตำรวจในเครื่องแบบหนึ่งคน ให้เดินไปส่งที่รถด้วย โดยบอกว่ามีเจ้าของร้านผู้ชายที่มีท่าทีคุกคามผม และย้ำเรื่องการถูกคุกคามนี้ถึงสองครั้ง ซึ่งตำรวจคนดังกล่าวได้เดินไปส่งระยะหนึ่ง ผู้กองปูเค็มก็บอกให้ตำรวจนายดังกล่าว ไปบอกกับสารวัตรก่อนว่าจะไปไหม จากนั้นก็ตัดการไลฟ์สดไป นอกจากนี้ยังพูดว่าเป้าหมายต่อไปที่จะไปบุกจับคือจังหวัดชลบุรี เพราะมีประชาชนแจ้งเบาะแสมาจำนวนมาก หลังจากการไลฟ์สดเมื่อช่วงบ่าย ก็มีการรายงานข่าวว่าผู้กองปูเค็มถูกทำร้ายจนบาดเจ็บสาหัส และถูกทิ้งไว้ข้างทาง จนมีชาวบ้านไปพบ และแจ้งกู้ภัยให้มานำตัวส่งโรงพยาบาล ซึ่งทางเจ้าหน้าที่กู้ภัยได้ทำการปฐมพยาบาลเบื้องต้น ก่อนนำส่งโรงพยาบาลพนมสารคาม จังหวัดฉะเชิงเทรา